สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับหมอนทองนะคะ พบกันที่ไรก็มีโปรเน็ตมาฝากเช่นเดิมนะคะสำหรับวันนี้อาจจะมาส่งโปรเน็ตของ ดี แท็ก ช้านิดนึงนะคะ โปรเน็ตของ ดี แท็ก สำหรับเดือนเมษายนนี้นะคะ สมัครได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามสิบเมษายนนะคะ ได้ฟรีประกันโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ แล้วก็ประกันอุบัติเหตุคุ้มครอง ห้าแสน บาทนะคะ สำหรับคนที่เปิดเบอร์แล้วก็สมัครโปรเน็ตตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไป นะคะ เป็นโปรเน็ตที่ว่าไม่อั้นไม่ลดสปีดนะคะ เหมือนกัน อ่า แล้วก็ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายนานครั้งละ สิบห้า นาทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ สำหรับแพ็กเกจแรกนะคะ ของ ของเครือข่าย ดี แท็ก เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด สำหรับแพ็กเกจนี้จะได้โทรฟรีเฉพาะในเครือข่ายเท่านั้นนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นานครั้งละ สิบห้า นาที แล้วก็ต่ออายุให้อัตโนมัตินาน หก เดือนนะคะ ความเร็วเน็ตอยู่ที่ สอง เมกะบิตนะคะ ราคาเริ่มต้นก็ไม่แพงนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น นะคะ ราคารวมภาษีเรียบร้อยนะคะ สำหรับรหัสกดก็คือ ดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่ ดอกจัน สองสองห้า สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ แพ็กเกจที่สองนะคะ เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเหมือนกัน ความเร็วเพิ่มมาเป็น สี่ เมกะบิต ราคาอยู่ที่ สองร้อย บาทต่อเดือนนะคะ รวมภาษีเรียบร้อย ได้โทรฟรีในเครือข่าย ดี แท็ก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นานครั้งละ สิบห้า นาที ต่ออายุให้อัตโนมัตินาน หก เดือนนะคะ รหัสกดก็คือ ดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่ ดอกจัน ห้าหนึ่งสี่ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ ก็เปิดเบอร์แล้วก็สามารถสมัครได้เลย เติมเงินเข้าไปกดรหัสได้เลยนะคะ ต่อไปแพ็กเกจที่สามนะคะ เน็ตความเร็ว สิบ เมกะบิตนะคะ เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ราคาอยู่ที่ สามร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ได้โทรฟรีในเครือข่าย ดี แท็ก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นานครั้งละ สิบห้า นาที ต่ออายุอัตโนมัตินาน หก เดือนนะคะ ราคาที่แจ้งก็คือรวมภาษีเรียบร้อยเรียบเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับรหัสกดก็คือ ดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่ ดอกจัน ห้าหนึ่งเจ็ด สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ สำหรับแบบที่สองนะคะ เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะคะ ตัวนี้จะได้โทรฟรีเป็นทุกเครือข่ายนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นานครั้งละ สิบห้า นาทีเหมือนกันนะคะ เน็ตความเร็วเริ่มต้นที่ สอง เมกะบิต ราคาก็ สองร้อย บาทต่อเดือน รวมภาษีนะคะ ตัวนี้รหัสกดก็คือดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันสี่ห้าศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะคะ แพ็กเกจจะต่ออายุให้อัตโนมัตินานหกเดือน นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ เติมเงินเข้าไปทุกๆเดือนมันก็จะหักให้เราอัตโนมัติเลยนะคะก็ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายด้วยนะคะ สองนะคะแพ็กเกจไม่อั้นไม่ลดสปีดของ ดี แท็ก เหมือนกันได้ความเร็วเน็ตเพิ่มมาเป็นสี่เมกะบิตราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนนะคะต่ออายุอัตโนมัตินานหกเดือน การที่เราจะโทรฟรีก็คือโทรฟรีทุกเครือข่ายแล้วก็ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนานครั้งละไม่เกินสิบห้านาทีนะคะถ้าโทรเกินก็เป็นนาทีละหนึ่งบาทนะคะ สำหรับรหัสกดแพ็กเกจสี่เมกสองร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนนี้ก็คือรหัส ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันสี่ห้าหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ สามนะคะแพ็กเกจไม่อั้นไม่ลดสปีด ดี แท็ก นะคะความเร็วเน็ตอยู่ที่สิบเมกะบิตราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนนะคะรวมภาษี นะคะได้โทรฟรีทุกเครือข่ายตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะนานครั้งละสิบห้านาที ส่วนเกินนาทีละหนึ่งบาทต่ออายุให้อัตโนมัตินานหกเดือนนะคะ รหัสกดก็คือดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันสี่ห้าสองสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะรับชมโปรเน็ตของ ดีแทค ของเดือนเมษายนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องหมอนทองด้วยนะคะ ถ้าไม่เข้าใจแพ็กเกจอะไรก็เข้ามาสอบถามได้แต่ขอว่าเน้นย้ำเป็นซิมใหม่เปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นนะคะที่จะสมัครแพ็กเกจนี้ได้